ในการฝังคลิปวิดีโอจาก Youtube ในเพจของ Notion เนี่ยสามารถจะทำได้ 2 วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็จะเป็นการใช้คำสั่งวิดีโอ วิธีการนะครับ ให้เปิดไปที่ Youtube นะครับ จากนั้นก็ไปคัดลอก URL ของคลิปมา จากนั้นก็มาที่ Notion พิมพ์ slash แล้วก็ตามด้วย vi ก็จะขึ้นวิดีโอปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่วิดีโอ จากนั้นมาที่ embed link นะครับ คลิกเมาส์ขวาในช่องนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกไปที่เพจ หรือกด Ctrl V ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการวาง URL ของคลิป Youtube จากนั้นก็คลิกไปที่ embed video ก็จะเป็นการแนบ หรือว่าเป็นการฝังคลิปวิดีโอจาก Youtube เนี่ยในเพจของ Notion นะครับ ในการจัดการก็สามารถจะทำได้โดยการคลิกไปที่ 6 จุดก็จะมีคำสั่งต่างๆนะครับ หรือเมื่อนำเมาส์มาวางในกรอบของวิดีโอก็จะมีการแสดงความเห็นได้ใส่คำอธิบายเปิดไปที่วิดีโอ Youtube บนเบราว์เซอร์นะครับ หรือว่าคลิกไปที่ 3 จุดก็จะมีคำสั่งต่างๆ แบบนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็จะใช้คำสั่ง embed พิมพ์ slash e m นะครับ ก็จะมีคำว่า embed ปรากฏขึ้นมา จากนั้นก็คลิกไปที่ embed เพจ URL ของคลิปนะครับ แล้วก็คลิก embed link ก็จะเป็นการแนบคลิป หรือว่าฝังคลิปวิดีโอของ Youtube เนี่ยเอาไว้ในเพจของ Notion ได้นะครับ แต่ว่ามีข้อแนะนำนิดหนึ่งก็คือ ไม่ทุกคลิปนะครับที่เราสามารถจะนำมาฝังหรือว่านำมาแนบในเพจได้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของคลิปวิดีโอเนี่ยอนุญาตให้มีการฝังคลิปได้หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อนุญาตก็ไม่สามารถจะนำคลิปมาฝังหรือว่ามาแนบไว้ในเพจของ Notion ได้นะครับ